Alright bro ซีซั่นใหม่แชทซีซั่น2ทุกคน ชื่อว่า Centurion นะแชทมีเวลา 1 เดือน my G มีเวลา 1 เดือน bro รางวัลเลเวล1ได้ bundle มานะ ความรู้เลยคือ 7,600 Club Coin เนี่ยของ Pro Club นะ my G นะครับ ของ Pro Club นะ Ultimate ก็คือ 75คูณ2 bro เลเวล2 78 ใบเดียวนะ bro เลเวล3เอ้ากดผิด my G ขอโทษ เลเวล3ได้เอมี่มาติเนส Centurion bro อัปเกรดมา1 stat ใช่ไหมเอมี่มาติเนส The Yashin Award bro แล้วก็ bundle ผมว่าเหมือนเดิมปะ bundle น่าจะเหมือนเดิม 78คูณ2กับรองเท้าบูท bundle นะ bro เลเวล5ได้ BitTorrent my G BitTorrent Moment และมีซีดิ BitTorrent Moment bro CDM Good Fodder for sure น่าจะมีให้ทำ quest แหละ เก็บไว้ก่อนแล้วกันนะครับผม เลเวล6ได้ Hunter เลเวล7ได้ bundle อีกแล้วอ่ะ78คูณ5 alright โอ้ มีตัวยืมแจ็คกี้กาลาด Whip Pass my G เลเวล8พลัง 89 bro โอ้ย สไตล์ Centurion สวยนะ bro Centurion สวยนะ ผมนึกว่ามันสีคล้ายๆ Dynasty เมื่อปีที่แล้วเลยปะแบบว่ามีพรมแดงมีอะไรเงี้ย เหมือน Dynasty ได้ปะแต่จริงคือ Centurion ว่ะ Centurion bro 44แจ็คกี้กาลาด my G 89 อัพเพิ่มมา 5 stat เลยเหรอ กับ Whip Pass bro 4 4ให้ยืมเหมือนเดิมละ4วัน แล้วก็มีM9 my G มี M9 bro M9 นะ เล่นกองหน้าได้442 สบายสบาย bro 44 M9 my G โอเค มี Quick Step มา bro M9 W Design for you เหรอ bundle เหมือนเดิม ได้ 80คูณ3 bro bundle แล้วก็มี Fury ผมคิดว่าไอ้การ์ด moment เนี่ย น่าต้องทำอะไรบางอย่างแหละ bro ผมคิดว่านะ Fury เนี่ย 43 bro อู้นะผมว่า แล้วก็ได้ 78คูณ5แล้วก็ได้ one player pick 82 บวกนะครับ bro แล้วก็ another bundle bro ได้ 81คูณ3 bundle กับ <laughs> thank you เยแล้วก็มีตัวโตริโซใช่ไหมโตริโซอดีตเด็กบาเยิร์นใช่ไหม bro โตริโซตัวนี้ 86 อันนี้แจกเลย อ๋ออันนี้เป็น World Tour my G World Tour ฝรั่งเศส World Tour ฝรั่งเศสน่าจะมา my G ผมคิดว่านะ เพราะว่ารู้จักการ์ดแจก moment คือฝรั่งเศส รวมถึงมีการ์ดแจก World Tour ฝรั่งเศส เป็นไปได้ว่า Objective World Tour ฝรั่งเศส is coming bro ยังคงฝรั่งเศสต่อเนื่อง my G แล้วก็80คูณ5 bundle อีกแล้ว bundle 82คูณ2ให้จับตาดู World Tour ฝรั่งเศสไว้ bro เลเวล18 กับ 19 ได้ 83 บวกกับ 82คูณ3 another ลีกผู้หญิงอ่ะลีกเอิงผู้หญิงใช่ไหมคาเพนเทอร์ my G ขวัญใจ B4 นะครับผมคาเพนเทอร์ขวัญใจ B4 my G คาเพนเทอร์แชทกายพิเศษระบบมี intercept มานะเว้ยตัวนี้ intercept มา bro เหมือนลีกเอิงผู้หญิงจะถูกชูโรงอ่ะ bro นะครับผม แล้วก็ another bundle my G 83คูณ2มาแบบนี้จะมีเท่าไหร่ ไม่รู้ว่ามีกี่เลเวลวะเด80คูณ5เวล22เวล23มี83คูณ2เวล24มี83บวก one of three แล้วเอมี่มาติเนส again what <laughs> ทำไมอ่ะทำไมต้องเอมี่มาติเนสอีกแล้ว my G another เอมี่มาติเนสตัวยืมอะทำไมวะทำไมต้องเอมี่มาติเนส my G แล้วก็มีอาบิลี่ตัวยืม bro อาบิลี่อาบิไลอาบิลี่ตัวยืมนะทุกคน ไอคอนฝรั่งเศส again bro อาบิไลแชท playmaker plus plus my G อาบิไลผมว่ามันน่าต้องฝรั่งเศส มันน่าจะแบบโหดโหมฝรั่งเศสกันต่อแน่ ๆ เลยอะเวล27ได้82คูณ5เวล28ได้84คูณ2เวล29ได้ตูราม daddy bro ตูราม daddy is here my G 4วัน ตูราม daddy bro จริง ๆ แล้วใครอาจจะคิดว่าเบลลิงแฮมอ่ะครอบครัวเบลลิงแฮมก็คือขึ้นหน้าปกแต่ไม่ใช่ my G จริงๆแล้วคือครอบครัวตูราม bro จริงๆแล้วเป็นครอบครัวตูราม my G ตูรามตัวยืมมาแล้ว bro แล้วก็เวล30 84คูณ4เวล31 86คูณ2เวล32เป็น cosmetic นะ bro เวล33เป็น87คูณ2แล้วมาเล่น again หรือเวล34ให้เลือกระหว่างมาเล่นกับแจ็คกี้กาลาด bro เฮ้ยแล้วตรงเอมี่มีให้เลือกไหมเอมี่ไม่มีให้เลือก แล้วปิดท้าย Centurion ได้เลเวล35ใช่ปะ75คูณ100 bro ส่งท้าย Centurion ผมคิดว่า The SBC Crafting น่าจะมาแหละ bro ผมคิดว่า SBC Crafting 100 รอบอ่ะน่าจะมาในซีซั่นนี้แน่ๆแหละ เพราะว่า Centurion มันเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรมันคือแปลว่าแบบ100 100ปีใช่ไหม Centurion อ่ะผมไม่มั่นใจนะ แปลว่า100ปีอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเหมือนแบบมันจะเล่นกับตัวเลข100อ่ะผมคิดว่า Crafting 100ทีน่าจะมาว่ะ bro ผมคิดว่านะ ผมว่า Crafting 100ทีน่าจะมา ไม่รู้มาเมื่อไหร่ Objective ตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรมาใหม่โบต้องรอช่วงกลางคืนนี้มั้ง เดี๋ยวคงมีมาแหละโบ ของรางวัลผมว่านะกว่าจะไปแบบว่าลืมตาอ้าปากได้ก็นู่นอ่ะ หลังเลเวล25ขึ้นไปผมว่านะ ของอย่างกลัวมันก็อย่างนี้แหละโบต้นภาคคือสายฟรีสายอะไรต้องอดทนไปก่อนนะโบมันยังไม่ใช่เร็วๆนี้ มันยังไม่ใช่เร็วนี้ไม่จี เนี่ยรางวัลกว่าจะแบบเริ่มแบบมีลุ้นก็เวล27 28นู่นแหละโบ ซีซั่น1ดีกว่าเยอะแชทบอกมา มี75คูณ100ปิดท้ายนะโบ ถ้าให้โบเลือกระหว่าง75คูณ100กับ87คูณ3ช่องแชทชอบอะไรมากกว่ากัน ผมว่าเผลอๆนี่น่าจะมานะไอ้แบบว่า daily ไอ้ daily gold upgrade อะ ที่ว่าทำเหมือนปีที่แล้ว SBC แปรงฟันเราอะ ที่ว่าแลก bronze silver gold แล้วก็ได้การ์ด common มา40ใบการ์ด rare 4ใบอะไรเงี้ยต่อวันอะ เอา87คูณ100ถ้าเปิด87คูณ100แล้วไม่ได้เอ็มบัปเป้โบรู้สึกไง87คูณ3โบไม่ชอบ75คูณ100เหรอ โบไม่ love 75คูณ100เหรอวะ แล้วทำไมมันถึงต้องแจกเอมี่มาติเนสซ้ำด้วยวะโบ แต่จริงแจกตัวยืมนี่คือแบบอันนี้มากเลยนะเฉยๆมากเลย แต่มัน Trailblazer ทีม2ก่อนใช่ไหมล่ะอาทิตย์เนี่ยมันยังไม่ Centurion ใช่ไหม งั้น promo ต่อจาก Trailblazer คงเป็น Centurion แหละโบโบ ซีซั่นนี้มันสั้นครับของจริงอันต่อไปแต่ whatever มันแค่เดือนเดียวอ่ะ my G 4 อาทิตย์เองโบ4 อาทิตย์เอง75คูณมันต่างอะไรกับ Ultimate Pack โบแม่งก็ตัวทองแรงเหมือนเดิมเอามาเปลี่ยนชื่อเฉย75คูณ100เท่ากับ100 gold player นายกำลัง โบแต่ว่ามันก็แค่เดือนเดียว my G ซีซั่นนี้สั้นๆปกติมันประมาณ40วันมะ เวลถึง35